ตอนนี้เราสมมติว่าอันนี้เป็นทรงกลมฟ้าของเรานะครับ ตอนนี้เรา จะกำหนด ให้สักที่หนึ่งตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เรากำหนดตรงนี้เป็นขั้วเหนือท้องฟ้าอ่า North Celestial Pole นะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นด้านตรงกันข้ามนะครับ ก็จะต้องเป็น ขั้วใต้ท้องฟ้าตรงข้ามไหมเนี่ย สมมติว่าตรงข้ามนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้วใต้ ท้องฟ้านะครับเอามาเขียนตั้งอกตั้งใจหน่อยสินะครับขั้วใต้ของท้องฟ้า นะครับ อ่ะมันก็คงจะเห็นพร้อมกันไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> จากนั้นนะครับเราก็จะต้องลากเส้นแบ่งครึ่งนะครับเส้นแบ่งครึ่งนะฮะ ก็จะแบ่งครึ่งระหว่างซีกฟ้าเหนือนะครับกับซีกฟ้าใต้นะครับ เราก็จะขีดเส้นศูนย์สูตรฟ้านะครับโอ้โห มี มีความมั่นใจมากนะครับว่าจะลากแล้วมันจะตรงนะครับเนี่ยนะครับ ลากไปเลยครับลากเข้าไปครับนี่เป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้าดูสิว่า กลับมาแล้ว <laughs> จะไปเจอกันไหม <laughs> โอ้ไม่เจอนี้เรียกว่าฮาเลยนะครับโอ้ไม่เป็นไรครับเราเห็นอนาคตเราก็ลากมันมาตรงกันจนได้ นี่แหละครับผม นี่คือเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้าอันแน่ <laughs> จากนั้นครับถ้าเราสมมุตินะครับ สมมติว่า จุดหนึ่งบนทรงกลมฟ้านี้นะครับนี่ เป็น เป็น vernal equinox นี่เราก็จะให้นี่เป็น vernal equinox ให้เป็นตรงนี้ก็แล้วกันนะครับวาดรูปแกะลงไปน่ารักน่ารักนี่นี่เป็น vernal equinox นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเรา เรามีดาวนะครับเรามีดาวสักดวงหนึ่งนะครับปรากฏอยู่บนฟ้าเอาให้อยู่ไหนให้อยู่ซีกฟ้าเหนือแล้วกันนะครับต้องการเท่ๆนะครับ เราก็ให้ดาวปรากฏที่ซีกฟ้าเหนือสักดวงหนึ่งตอนนี้ทรงกลมนี้เป็นทรงกลมฟ้าที่ครอบเราอยู่นะครับเรานี่อยู่ตรงกลางเลยนะอยู่ข้างใน ข้างในทรงกลมนี้นะครับ คุณตำรวจครับมีดาวสักดวงหนึ่งนะครับอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับจะได้ไม่ห่างกันมากนะครับ ดาวทำไมเราต้องวาดดาวเป็นรูปห้าแฉกไม่เข้าใจ <laughs> นี่มีดาวอยู่หนึ่งดวงนะครับนี่เพราะฉะนั้นเราจะบอกตำแหน่งดาวดวงนี้นะครับอันดับแรกทำยังไงครับ อ่าจะบอกตำแหน่งดาวนะครับเราจะใช้ระบบนี้นะครับคือระบบศูนย์สูตรฟ้านะครับ เราก็จะต้อง ลากเส้นวงกลมชั่วโมงนะครับ ก็คือเส้นที่ลากนะครับ จากขั้วเหนือท้องฟ้านะครับ มาผ่านดาวครับปึ๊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 บนะครับ แล้วก็ลงไปหาขั้วใต้ท้องฟ้าครับปั๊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 บอ่า ถามว่าลูกทรงกลมนี้ซื้อที่ไหนนะครับ โอ้ร้านเครื่องเขียนทั่วไปครับผมนะ เราจ่ายตังค์ปุ๊บเราก็เอามาได้เลยนะครับ นี่ครับ อ้าวตอนนี้เรามองกันเป็นอย่างนี้นะครับขั้วเหนือท้องฟ้าอยู่ข้างบนครับแอนะครับ นี่เป็นเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า อันนี้เป็นขั้วใต้ท้องฟ้า อ่าอันนี้เป็น เส้นวงกลมชั่วโมงที่ที่ผ่านดาว เพราะนั้นทันทีที่เราลากแบบนี้นะครับโอ้สิ่งหนึ่งที่เราจะได้มาเลยนะครับ ก็คือ declination ของดาวดวงนี้ครับผมนี่เลยครับวัดขึ้นมาตึ๊ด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  นี่เป็น declination ครับผมอ่าเป็น declination นะครับของดาวดวงนี้ นี่นะครับเป็น declination อ่าอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ คือ right ascension เราก็จะเริ่มวัดจาก vernal equinox นะครับ ปึ๊บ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 มานะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น right ascension นี่นะครับอ่าเพราะนั้นก็จะปรากฏบน ท้องฟ้าแบบนี้นะครับ เพราะนั้นขณะที่โลกเราหมุนไปนะครับ โลกเราก็หมุนแบบแบบ spin up เนาะ โลกเราหมุนแบบ spin up นะครับหมุนไปอย่างนี้ จุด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 ไปอย่างนี้ เพราะนั้นทรงกลมฟ้าของเราครับ มันก็จะหมุนแบบ spin down อย่างนี้นะครับ ถ้าเรามองอย่างนี้นะครับ มันก็จะหมุนแบบนี้ครับ ปุ๊บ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 ไปอย่างนี้นะครับ หมุนไปแบบนี้นะฮะ เอาละทีนี้เราจะไปดูวิธีการหมุนของมันนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีทรงกลมฟ้าที่เราวาดตำแหน่งของดาวดวงหนึ่งลงไปแล้วนะครับ โดยให้ดาวดวงนี้นะครับมี right ascension นะเป็นอัลฟา มี declination เป็นเดลต้าอันนี้เส้นแดงๆนี่เป็น เส้นศูนย์สูตรท้องฟ้านะครับ ส่วน ตรงนี้เนี่ยเป็นขั้วเหนือท้องฟ้า ด้านตรงข้ามก็เป็นขั้วใต้ท้องฟ้านะครับ คราวนี้เราจะ ให้ทรงกลมฟ้าเนี่ยนะครับปรากฏกับผู้สังเกต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาขอบฟ้ามาให้นะครับ หาขอบฟ้ามาก็จะหายากเราก็เลยเนี่ยครับเอาถ้วยมามาใส่นะครับ ถ้วย พอดีเลย เราก็จะให้ขอบด้านล่างนี้นะครับนะครับ เป็นขอบฟ้าผู้สังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นขั้วเหนือท้องฟ้านะครับ ก็จะต้องกระดกขึ้นมานะครับ เท่ากับละติจูดผู้สังเกตนี่นะครับนะ ตอนนี้เราก็มีปัญหาว่าขอบเนี้ย มันมันสูงขึ้นมา เกินไปดูยาก เราก็จะจะตัดออกนะครับ อ่ะตัดออก อ่ะตอนนี้คือเรา ประสบความสำเร็จในการ เอาฝาแก้วกาแฟนะครับ ซึ่งเดิมก็มีรูปร่างแบบนี้นะครับเราก็เอาไปตัดเหลือแค่นี้นะครับ เอามาทำอะไรครับเอามาทำเป็นฐานครับเอามาทำเป็นฐานนะครับ ตอนนี้เป็นมุมบนนะครับจะดูยากหน่อยนึงนะครับอ่าเป็นฐานเอาเป็นว่าเป็นฐานแบบนี้นะครับเราจะให้ขอบของแก้วเนี่ยเป็นขอบฟ้านะครับเพราะฉะนั้นด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น เป็นเนเดอร์นะครับ แล้วเราก็เอาทรงกลมฟ้าเราวางเข้าไปแบบนี้นะครับถ้าเรามองด้านบนนะครับเรามองด้านบนแบบนี้ นะครับ เราก็เหมือนกับว่าเรามองลงมาจากทางด้านเซนิตนะครับ คราวนี้อาจจะเล็งไม่ได้ว่าเซนิตอยู่ไหนนะครับนะฮะเราก็ ใช้วิธี เอาอีกถ้วยหนึ่งมาครับมาประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้ตอนนี้เราก็ได้ว่าเซนิตนี่มันอยู่ข้างบนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เซนิตอยู่ข้างบนนะครับนะฮะ รอยต่อนะครับรอยต่อตอนนี้นะครับรอยต่อนี้ก็จะกลายเป็น เส้นขอบฟ้านะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น เนเดอร์นะครับ คราวนี้ ทรงกลมฟ้า ของผู้สังเกตอันนี้นะครับ เราก็ต้องมีการกำหนด ทิศสักเล็กน้อยนะครับ มีการกำหนดทิศสักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ปรากฏว่า พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็คลอกคลักคลอกคลักนะครับ <laughs> งั้นเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมมองสักหน่อยนึงนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จในการ เอามันมาวางจนได้แล้วนะครับอ่ะเรามีไล่เรามี อ่าฝาแก้วกาแฟนะครับ เราก็มาตัดออกนะครับ ทำเป็นฐานแบบนี้ เราก็เอาทรงกลมฟ้าของเราเนี่ยครับนะครับ วางลงไปอย่างแผ่วเบานะครับ ด้านนี้ก็จะต้องเป็น เรากำหนดทิศก่อนแล้วกันนะครับจะได้มีความสะดวกในการติดตามดูมันนะครับ เราก็เขียนทิศลงไปที่ทรงกลมฟ้าของเรานะครับ ทิศเหนือนะครับทิศเหนือนะครับทิศเหนือนะครับเอาไหนล่ะ ทิศเหนือ อ่า ขวามือเป็นทิศอะไรครับนักเรียนถามนักเรียนให้เรียนเขียนไปนะครับ ทิศ ตะวันออกนะครับ นะครับก็เป็นทิศตะวันออกนะครับ แบบนี้ อ้าวดูยาก แล้วก็ทิศตะวันตกก็อยู่ตรงข้ามกับทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ทิศใต้อยู่ตรงข้ามกับทิศเหนือนะครับเราก็เขียนไป นี่เลยนะครับ อ่ะ ทำไปคิดไปเดี๋ยวก็รู้เองอันนี้ก็เป็นขอบฟ้าของเราเนาะ นี่ก็เป็นขอบฟ้า นี่ก็เป็นทรงกลมของเรา ทรงกลมฟ้านะครับอันนี้สมมติเราผู้สังเกตอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ ใส่มันลงไปครับผม ถ้าผู้สังเกตอยู่ที่เส้นศูนย์สูตรนะครับ ขั้วเหนือท้องฟ้าก็อยู่ที่ขอบฟ้านะครับทางด้านทิศเหนือแบบนี้ นะครับ เพราะนั้น ขั้วใต้ท้องฟ้านะครับขั้วใต้ท้องฟ้า ก็จะอยู่ นะครับ ขอบฟ้าด้านทิศใต้ นะครับ ฟ้าด้านทิศใต้ ส่วนแนวของเส้นศูนย์สูตรฟ้านะครับนะฮะเราหมุนไปแล้วมันไปไม่พร้อมกันนะครับเส้นศูนย์สูตรฟ้าก็จะวาง ไปทางด้าน ตะวันออกนะครับ ผ่าน จุดเหนือศีรษะนี่นะครับแล้วก็ลงไปทางด้าน ตะวันตกแบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา เปลี่ยน ละติจูดผู้สังเกตนะครับขออนุญาตครับขยับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ถ้าเราเปลี่ยนละติจูดผู้สังเกตนะครับ เช่นไปอยู่ละติจูดที่สูงขึ้นนะครับ ตำแหน่งขั้วเหนือท้องฟ้าก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับค่อยๆสูงขึ้นนะครับ ค่อยๆสูงขึ้นนะครับ อพอดีเส้นเส้นที่ลากเนี่ยนะครับเส้นนี้ไม่ใช่เส้นเมริเดียนนะครับ อันนี้เป็นเส้นวงกลมชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้เมริเดียนนี่ไม่ยากครับเราก็เอา เราเอาทรงกลมฟ้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ มาครอบลงไปนะครับมาครอบไปแบบนี้ แล้วเราก็ลากเส้นครับ ลากเส้นผ่ากลางให้มันเป็นเมริเดียนนะครับเอาละเราจะลากกันซะเลย ลากเส้นผ่ากลางลงไปเลยนะครับจะได้เป็นเมริเดียนเอาลากไปเลยหนึ่งเส้นปืดไปแบบนี้นะครับ สมมุติว่าตรงนะครับ นะครับ เป็นงานฝีมือนะครับซึ่งผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ลากเป็นหนึ่งเส้นก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็ลากไปฝั่งตรงกันข้าม ได้เมริเดียนไปแบบนี้นะครับ ลากไป คึบนี่เราได้เมริเดียนครับ อันนี้มันเป็นเมริเดียนครับเพราะว่ามันติดอยู่กับผู้สังเกตนี่เป็นท้องฟ้าผู้สังเกตส่วนนี้เป็นท้องฟ้าที่แปะอยู่กับ ดวงดาว เอาละครับหลังจากเราพยายามนะครับหาตัวมารอง ฐานทรงกลมฟ้าด้านล่างนะครับ เพื่อให้เพราะว่าตอนนี้มันมีรูอยู่นะครับทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างพอมันมีรูอยู่เนี่ยก็เลยทำให้ ลูกโฟมเรามันไปสัมผัสกับพื้นขณะที่เราทำการทดลองนะครับนั้นเราก็เลยต้องเอาอะไรมารองสักอย่างหนึ่งเป็นเหมือนฝาถ้วยนะครับ เพื่อที่จะยก ยกระดับนะตอนนี้นะครับเราให้ทรงกลมฟ้าของเราเนี่ยนะครับ เป็นทรงกลมฟ้าของผู้สังเกตที่อยู่ ซีกโลกเหนือนะครับเพราะนั้นถ้าเรามองดูนะครับที่เหนือแล้วก็ขั้วเหนือท้องฟ้าตอนนี้อยู่สูงกว่าขอบฟ้าขึ้นมาประมาณละติจูดผู้สังเกต ฉะนั้นถ้าเรา มองไปทางด้าน ด้านใต้นะครับมองไปทางด้านใต้นะ มองไปทางด้านใต้เราก็จะเห็นว่า เจ้า ขั้วฟ้าใต้นะครับขั้วฟ้าใต้เนี่ย ก็จะอยู่ ต่ำลงไปนะครับอยู่ต่ำลงไปนะครับ กว่า แนวของ ขอบฟ้านะครับกว่าแนวของขอบฟ้า ประมาณเท่ากับละติจูดของผู้สังเกตนะครับ ทีนี้ ตัวเส้น เส้นศูนย์สูตรท้องฟ้านะครับเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า นะครับ ก็จะตัดผ่าน ทิศตะวันออกนะครับ ผ่านทิศตะวันออก นี่นะครับ แล้วก็ผ่านทิศตะวันตกด้านตรงข้ามเนาะหมุนเนี่ยมันจะหลุดไหมเนี่ย แต่ <laughs> ที่เราจะได้ตรงนี้นะครับเราได้อะไรนะครับนี่เลยนะครับที่เราได้คุยกันไปนะครับ เราก็จะได้ จุดตัดครับระหว่างเมริเดียนนะครับระหว่างเมริเดียนระหว่างตัวกลมฟ้าใหม่นะดวงง่ายนะครับ prototype ก็อย่างนี้ ถ้ามันไม่พังเลยมันก็จะไม่เป็นการทดลองเนาะ <laughs> ก็จะมีจุดตัดตรงนี้นะครับนะเป็นจุดตัดเดี๋ยวเลื่อนเข้าไปใกล้หน่อยนึงนะครับนี่นะครับ จุดตัดตรงนี้ครับระหว่าง เส้นเมริเดียนนะครับกับศูนย์สูตรฟ้าครับตรงนี้ครับที่เราเรียกว่า ซิกมานะครับจุดซิกมา นะครับ แล้วเราก็ใช้วัด วัด มุมชั่วโมงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับเช่นตอนนี้นะครับ ปั๊บนี่อย่างนี้นะ โอ้ย ขอจัดสวยๆก่อนนะครับ เพื่อ เพื่อให้เห็นมุมมองนี่นะครับตอนนี้เรามองไปทางตะวันตกนะครับเรามองไปทางตะวันตก ให้เห็นขั้วเหนือท้องฟ้าหน่อยๆหนึ่งนะครับ ใกล้ไปอีกหน่อยได้ไหม ชึบ อย่างนี้นะครับ เมริเดียนก็ต้องไปทางด้านเหนือเนาะเราลากเหนือไปทางด้านนี้ นะครับ ไปกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ๋อจัดขั้วหน่อยนะครับ ทำไปจัดไปนะครับได้ความรู้หลายอย่าง เหนือกว่าความรู้คือเราจะได้ความอดทน <laughs> ตอนนี้ขั้วเหนือฟ้าวางแล้วนะครับงั้นถ้าเราหมุนมาดูทางด้านด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้เราเห็นอะไรนะครับ เราก็ได้มุมครับ จาก แนว เมริเดียนนะครับจากแนวเมริเดียนนี้นะครับ ไปหา เส้นวงกลมชั่วโมงที่ผ่านดาว อันนี้คือมุมชั่วโมงนะครับ วัดจากเมริเดียนตามเส้นศูนย์สูตรฟ้าลงไปหาดาวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมุมชั่วโมงนะครับคือมุมชั่วโมง นะฮะ แล้ว right ascension ล่ะโอ้เราก็ต้องหมุนมาดูหน่อยหนึ่งนี่ครับ vernal equinox เราอยู่ต่ำหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเราก้มกล้องลงไปเราถึงจะเห็นนะครับนี่เลยครับ vernal equinox นะครับ ก็วัดจาก vernal equinox ครับขึ้นมาหาวงกลมชั่วโมงที่ผ่านดาวอันนี้เราก็จะได้เป็น right ascension นะครับ นะครับ อ่าแล้ว sidereal time ล่ะ sidereal time เราก็ต้องไปดูที่แนวเมริเดียนใหม่ครับแล้วเราก็นับเลยครับเนี่ยนับเลยครับ ครับ จากซิกมาเนาะหรือว่าตรงจุดตัดนี้นะครับจากตรงจุดตัดนี้นะครับวัดยาวลงไปเลยครับ จากตรงจุดตัดนี้นะครับวัดยาวลงไปปืดลงไปถึง vernal equinox ครับ อันนี้ก็จะเป็น sidereal time หรือว่าเวลาดาราคติณขณะนั้นนะครับ อ้าวไม่ค่อยเห็น หมุนมา อ่าเห็นทั้งเมริเดียนและ vernal equinox และ vernal equinox อยู่ต่ำไปหน่อยนะครับนี่นะครับ จุดซิกมานะครับคือจุดตัดระหว่างเมริเดียนกับเส้นศูนย์สูตรฟ้าครับ เราก็วัดเลยครับฟ้าบลงไปอย่างนี้ครับนี่เลยลงไปข้างล่างนะครับเราก็จะได้เป็น เวลาดาราคติครับผม นั้นถ้าถ้าเวลาเปลี่ยนไปนะครับ เราสังเกตการอยู่ที่เดิม แล้วเวลาเปลี่ยนไปนะพอเวลาเปลี่ยนไปเป็นยังไงครับ ท้องฟ้าเราก็จะมีการหมุนนะครับจากตะวันออกไปตะวันตกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หมุนจากตะวันออกไปตะวันตกอย่างนี้นะครับ นั้นเวลาดาราคติมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับกับรูปร่างของทรงกลมฟ้าที่เราเอา ฝาแก้วกาแฟมานะครับ เอามาใส่กับ ลูกโฟมนะครับ เพื่อระบุตำแหน่งเป็นการซ้อนกันของสองพิกัดนะครับให้เห็นภาพนะครับ จับได้รูปได้นะครับ ก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ